สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า สามสิบหก แรงครับผม เป็นคลิปประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ช่วงสายๆของวันที่ สาม มีนาหกหก ครับ มานำเสนอคูโบต้า Special นะครับผม เป็น สามสิบหก แรงรุ่นสุดท้าย ก่อนที่จะมาเป็น สี่สิบ แรงครับผม ระบบเกียร์ของ สามสิบหก แรงก็จะเป็นเดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ เกียร์เป็นระบบ Synchro Shuttle ครับผม หรือเรียกง่ายๆก็คือเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับผม สภาพพร้อมใช้ครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับผม จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผาน ห้า นะครับผม ซี ซี ที หรือเจริญชัยแท็กเตอร์ครับผม หรือ พี ที นั่นแหละครับผม เจ้าของแบรนด์คือ พี ที ประโยชน์แท็กเตอร์ครับ หรือ อ่า ในนามของ อีโปร ตาช้าง อีโปร ครับผม คือค่ายเดียวกันนะครับผม ครับ แต่ตัวนี้ติดสติกเกอร์เป็นสีเหลืองนะครับผม สีเหลือง เป็นของ ซี ซี ที หรือเจริญชัยแท็กเตอร์นะครับ แต่เจ้าของผู้ผลิตคือ พี ที นะครับ ประมาณนั้นครับผม มาดูตัวตนของรถนะครับผม ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยางหลังดอกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยางหลังมีตำหนิคือ ประมาณนี้ครับผม แตกดอกจมูก ยี่ห้อโอตานิครับผม เอกลักษณ์ของโอตานิเลย เก่าๆมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แต่คันนี้คือรองผ้าใบเรียบร้อยนะครับผม รองผ้าใบไว้เรียบร้อย ก็ใช้งานปกตินะครับผม แต่จะมองดูไม่สวยแค่นั้นเอง หรือท่านใด อ่า อยากได้ยางหลังใหม่ก็ทักมาคุยกันโทรมาคุยกันได้นะครับผม แต่คันนี้สภาพนี้ อ่า ตามนี้เลยก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม ถ้ายางหลังใหม่ขอราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวเปลี่ยนยางหลังใหม่ให้ครับ ครับ สภาพโดยรวมก็ไม่มีอะไรครับผม สภาพพร้อมใช้ รถเครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องไม่เขกไม่ไอครับผม เลขไมล์อยู่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง เครื่องไม่ไอครับผม ระบบระบบน้ำไหลเวียนปกตินะครับผมน้ำไม่ดันครับผมเครื่องก็ เครื่องเกียร์ดีครับผมสภาพก็พร้อมใช้งานนั่นแหละครับ สภาพพร้อมใช้ ท่านใดหาอยู่ท่านใดสนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับสามสิบหก Special หรือ สามสิบหก เอส พี ปี ห้าเจ็ด ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสภาพนี้นะครับตามนี้เลย สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ พี ซี Tractor ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ